ประเทศไทยปีนี้โดนพายุแล้วพายุเล่า กระทบประชาชน ซ้ำๆ ทั้งที่เรามีบทเรียนอยู่ตรงหน้า แต่สิ่งที่รัฐทำได้คือ รอให้ท่วมก่อน แล้วค่อยลำเลียงเครื่องสูบน้ำไปตั้งเป็นขบวนพาเหรด เหมือนกองทัพที่ออกศึกด้วยปืนใหญ่ล้าสมัยในยุคโดรน หนึ่ง หน่วยงานกลางด้านสาธารณภัย เท่ากับหน่วยกู้วิกฤตเชิงพิธีกรรม เมื่อน้ำท่วม ทุกคนได้เห็นภาพผอ.หน่วยงาน ยืนสั่งการ ข้างเครื่องสูบน้ำ มีกล้องทีวีเต็มพื้นที่ แต่สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นคือ การลงทุนระบบป้องกันเชิงรุก เช่นการสร้างโครงข่ายระบายน้ำล่วงหน้า หรือแผนผันน้ำที่ชัดเจน สอง จากแผนป้องกัน กลายเป็นแผนจัดซื้อ น้ำท่วมแต่ละครั้ง เท่ากับโอกาสสำหรับโครงการจัดซื้อเครื่องสูบน้ำรอบใหม่ รัฐบาลกลางเหมือนจะพอใจที่ได้แจกงบไปให้จังหวัด โดยไม่มีใครถามว่า แล้วปัญหาจะหมดจริงหรือไม่ สาม ทำไมพายุเตือนแล้ว ยังท่วมซ้ำ ปัญหาไม่ใช่แค่ธรรมชาติ แต่คือธรรมเนียมราชการแบบเชิงรับ รอให้พายุเข้า แล้วจึงแสดงบทบาทเหมือนพระเอกมาช่วยท้ายฉาก ไม่ใช่สร้างระบบรับมือก่อนฤดูฝน สี่ ถึงเวลายุบหน่วยงานกลางไหม ถ้าบทบาทหลักคือ รอแจกเครื่องสูบน้ำ และจัดแถลงข่าวหลังน้ำท่วม ก็ไม่ต่างอะไรจากหน่วยกู้ภัยกิตติมศักดิ์ ยุบเป็นกองร้อยสาธารณภัยไปเลย ยังจะตรงกว่า เคลื่อนที่เร็ว เข้าพื้นที่จริง ช่วยคนจริง แทนที่จะเป็นองค์กรใหญ่ ที่ซ้ำซ้อนกับอปท กรมชลประทาน หรือสนทช ภารกิจเชิงรุก เช่น ระบบเตือนภัย พิมพ์เขียวการผันน้ำ การฝึกซ้อมเมืองยืดหยุ่น ควรโอนไปให้หน่วยงานที่ทำงานจริง